พระธรรมเปลี่ยนชีวิต
ชีวิตที่แล้วมาของแต่ละคนเป็นยังไงคะก่อนฟังพระธรรม สนุกสนานหรือว่าทุกโศกมากมายเรื่องต่างๆแต่ละหนึ่งไม่มีซ้ำกันเลย เพราะว่าแม้แต่คนหนึ่งจิตขณะหนึ่งดับไปเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้นไม่ใช่จิตเก่า แต่สืบเนื่องมาจากจิตเก่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาจากตั้งแต่เกิด และตั้งแต่เกิดก็ถอยไปถึงชาติต่างๆจนกระทั่งถึงความเป็นบุคคลนี้และจนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก่อนฟังธรรมะนี่ค่ะเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีตั้งแต่เกิดหรือเปล่าแต่เมื่อฟังธรรมะแล้วนะคะอะไรทำให้มีความเข้าใจถูกในสิ่งซึ่งไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยแม้แต่โลกก่อนเป็นยังไงเต็มไปด้วยเรื่องราวบุคคลความติดข้องความทุกข์ความโศกหรือว่าความปรารถนาความตั้งใจที่จะช่วยเหลือใครหรือทำอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นโลกของความไม่รู้เลย กับเมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วเนี่ยค่ะเป็นอีกชีวิตหนึ่งซึ่งเปลี่ยนแปลงจากไม่รู้เป็นเข้าใจความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วทุกอย่างที่มีไม่มีใครทำให้เกิดขึ้นได้หรือว่าที่จะให้เป็นอย่างการที่ตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้นหรือว่าที่จะให้ปรารถนาสำเร็จไปด้วยความไม่รู้ด้วยความเป็นตัวตนก็คือขณะนั้นไม่ได้รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ ก็มีท่านผู้หนึ่งค่ะท่านก็คิดว่าท่านจะไปเที่ยวแต่เสร็จแล้วก็ไม่ได้ไป กลับมาฟังธรรมะเห็นความเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรที่จะบังคับบัญชาได้เลยคิดคิดได้แต่อะไรจะเกิดขึ้นต้องเป็นสภาพธรรมะที่มีปัจจัยที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นณวันนี้เดี๋ยวนี้ของแต่ละคนก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เริ่มเข้าใจนะคะโลกของความมืดซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์บุคคลโลกสิ่งของต่างๆมากมายมาเหลือหนึ่งขณะจิตใครปฏิเสธได้ ว่าถ้าไม่มีจิตแม้เพียงหนึ่งขณะนี้อะไรอะไรก็ไม่มีจะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นค่ะถ้าเพียงจิตหนึ่งขณะไม่เกิดขึ้น แต่เพราะเหตุว่าจิตหนึ่งขณะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งสิ่งใดจึงปรากฏและจิตหนึ่งขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยใครทำหรือว่าเป็นธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกับธาตุที่เกิดแข็งก็เป็นแข็งจะเป็นอื่นไม่ได้ ธาตุร้อนเกิดขึ้นร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นหวานเป็นขมไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ละหนึ่งก็เป็นลักษณะของสิ่งที่มีจริงซึ่งใครก็บอกว่าไม่มีได้ไหมในเมื่อมีแล้วแล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครด้วย จะบอกว่าเห็นไม่มีได้ไหมก็กำลังเห็นเห็นมีแล้วแต่ว่าไม่มีใครทำให้เห็นเกิดขึ้นได้เลยแต่เห็นก็เกิดแล้ว ทุกคนกำลังคิดนะคะใครทำให้คิดเกิดขึ้นทำไม่ได้เลยค่ะคิดเกิดแล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเกิดแล้วทั้งนั้นโดยที่ไม่มีใครทำ เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าใจความจริงนะคะโลกทั้งหมดจะปรากฏไม่ได้เลยถ้าไม่มีธาตุรู้คือจิตนามธาตุซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานกำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังรู้ว่าเป็นคนนั้นกำลังไม่ชอบคนนี้กำลังเป็นทุกข์ต่างๆก็คือแต่ละหนึ่งของสภาพธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสืบต่อจนกระทั่งยึดถือว่าเป็นเรามานานแสนนานนะคะจนกว่าจะได้ฟังธรรมะชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะ จากเดิมที่ไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเลยก็มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามควร เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงนะคะเป็นธรรมทานที่ให้ชีวิตเปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นความเข้าใจ สิ่งที่มีตามความเป็นจริงนะคะตามกำลังของปัญญาที่มีโอกาสได้ฟังธรรมะแล้วก็ได้ไตร่ตรองธรรมะ จะไปขอให้มีปัญญามากๆเมื่อไหร่จะเข้าใจอย่างนี้เมื่อไหร่จะรู้ความจริงการเกิดดับเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะเป็นแต่เพียงความคิดความหวังซึ่งไม่มีเหตุสมควรที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่าใครไม่เปลี่ยนบ้างหลังจากที่ได้ฟังธรรมะ มากน้อยแค่ไหนแล้วแต่กำลังของปัญญา แล้วก็จะเห็นด้วยนะคะว่าไม่ต้องหวังที่จะหมดกิเลสหมดได้ยังไง แค่รู้ว่าเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏเกิดแล้วก็ดับไปยังไม่รู้เลยแล้วก็จะไปหวังที่จะดับกิเลสนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นการฟังแต่ละครั้งนะคะก็เพื่อสะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกและคนนั้นก็จะรู้ได้ว่าเพราะความเห็นถูกความเข้าใจถูกจึงละคลายความติดข้องที่เคยไม่รู้และเคยติดข้องในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตของผู้ที่ได้ฟังธรรมะกับชีวิตของผู้ที่ยังไม่เข้าใจธรรมะก็ต่างกัน มากน้อยตามควร